มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เพจดังยกคำทำนายหมอปลาย เตือนนุ่น รีบยกพานขอขมาผู้ใหญ่ดีที่สุด จากที่นักร้องนอหนูดังแล้วเทงานไลฟ์ ซึ่งเวลาต่อมานุ่นเนตรชนกหรือว่านุ่นดำดงออกมายอมรับผิดว่า คนนั้นคือเธอนะคะ พร้อมทางชี้แจง ผ่านทางช่อง TikTok ยกมือแบรนด์ แล้วก็ขอโทษพี่เฟิร์น ก่อนวันนัดไลฟ์นั้นมีผื่นขึ้นตัวแล้วก็รู้สึกว่าเป็นไข้ ก็เลยกินยาแล้วก็นอนหลับยาว ตื่นขึ้นมาพบว่ามีคนติดต่อเข้ามาเยอะมาก และมีการส่งข้อความไปขอโทษแล้ว ยืนยันว่าไม่ใช่ว่าดังแล้วเทงาน ไม่ได้มีเจตนาจะทำให้เรื่องมันเกิดขึ้น และน้อมรับผิดแต่เพียงผู้เดียว ขณะที่เพจเจ๊มอย108 V1 ได้ยกคำพูดของเฟิร์นผู้ที่ออกมาเปิดประเด็นบอกว่า แชทน้องทั้งหมดที่ส่งมาเป็นการขอยกเลิกสัญญา ทั้งทางที่พี่ไม่มีความผิดอะไรเลย พี่เลยให้ฝ่ายกฎหมายดูทั้งหมด บริษัทไม่ผิดอะไร ก็ต้องขึ้นศาลกันไป น้องผิดตั้งแต่แรก น้องบอกอึดอัดนู่นนี่นั่น เขาหาว่าพี่โพสต์ทำให้เขาโดนทัวร์ลง เดี๋ยวเอาแชทไปเปิดในชั้นศาลค่ะ เคยฟังหมอปลายทายดวงของดำดง ห้ามมีปากเสียงกับใคร จะมีปัญหาเรื่องคำพูดค่อนข้างหนัก แนะนำเอาพานไปขอขมาศรรามน้ำเพชร ควรเคารพผู้ใหญ่ในวงการเดียวกันดีที่สุด การขอโทษไม่เสียหายเงียบดีที่สุด เพจดังยกคำทำนายหมอปลายเตือนนุ่น รีบยกพานขอขมาผู้ใหญ่ดีที่สุด ขอขอบคุณข้อมูลจาก tini.com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ